ต่ายร้องอีกเพลงหนึ่งฉันทนาที่รัก
ขอบคุณครับ
ร้องฉันทนาที่รักอีกเพลงหนึ่ง
ที่ครับผม
ไรอันยังรับรางวัลอยู่เพราะต่ายร้องฉันทนาที่รักอีกเพลงหนึ่ง
นะครับ
วันนี้อันไม่ต้องร้องคนอื่นร้อง
คือจริงๆงานวันนี้วิดีโอคอลหาหนูได้เลย
เวลาหมดแล้วแหละ
ชิลมาก
อังคณาที่รัก วันนี้วันเกิดเมีย
ขอบคุณครับ
อังคณาที่รัก
ป้อมใหญ่ อ๋อป้อมเล็กนะฮะ
วันนี้ป่าร้องไปเลยอันรับมาอะไรไปสวยๆเลย
ป้อมเล็กนิสัยดี ป้อมใหญ่นิสัย ดีบ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ทายาก็ไม่มาหรอ
ไม่มาค่ะ
เออหนูก็ไม่เห็น
แม่ดอยแม่แอ๋วยามาหมด
อยากฟังป่าร้องอำนาจใบแดงอ่ะได้ไหม
อำนาจใบแดงมีไหม
อำนาจใบแดงไหวไหม
มะเร็ง
วับหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวปลิ้น
เดี๋ยวปิ้ง
ขอบคุณครับ เขาถามไม่ถือว่าปลิ้นเป็นอะไรนะ ขอบคุณครับ
มีสักเม็ด นี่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  ให้เขาเนี่ยให้เขา มามอบไป
ขอบคุณครับ
ข้างหลังก็เป็นเนี่ย
ขอบคุณครับ
ของหนูให้เขาไป
ไว้เดี๋ยวทำสัญญาแล้วเดี๋ยวเชิญไปวันเกิด
ไม่เป็นไร
ทำสัญญาก่อนแล้วเชิญไปวันเกิดหนูปลายปี เดี๋ยวสิงหาปลายสิงหา
หน้าแล้งปีนี้มีข่าวแฟนพี่แต่งงานกับไอ้หนุ่มนู้นนั้นเศรษฐีสมภารนั้นจริงหรือเปล่า สินสอดแสนโอค่าตัวแฟนของพี่ไม่เบา อย่างนี้นี่เองสาวเจ้าจดหมายข่าวข่าวเจ้าไม่ส่งมา หน้าแล้งปีนี้หัวใจแฟนพี่มาเปลี่ยนแปลงก็เพราะอำนาจใบแดงเศรษฐีมาแซงแย่งไป วิวาห์ เสียแรงที่รักเสียใจนักมาผิดสัญญา โอ้เจ้านี้ ไม่น่า ลืมคำว่ารักพี่จนตาย จากบ้านนาเข้ามาทำงานก่อสร้างกวาดถนน ทำทางคุณพ่อลาดยางที่ทำ ไม่น่า ทั้งแดดทั้งฝนความร้อนมาล้นเลียผิวกายทั้งเจ็บทั้งแส บแทบมาลายความเก็บเงินไปมันสาวสุพรรณหน้าแรงปีนี้ขอให้แฟนพี่จงสุขสม
เริ่มแหบ
กับไอ้หนุ่มผู้เคยชม ที่นี้ตอนตมก็จะ ไม่ว่าหัน จะขอต่อสู้ให้ชาวโลกรู้สมชายชะกันเสียไปแล้วหมายมัน คนอย่างพี่มันนั้นตามไม่มี
ขอบคุณแม่อังครับ
จากบ้านนาเข้ามาทำงานก่อสร้างกวาดถนน ทำทางขุดท่อราดยางพี่ทำไม่ง่ายทั้งแดดทั้งฝนความร้อนมาลงเลียผิวกายมันเจ็บมันแสบแลบมาลายความเก็บเงินไปมันสาวสุพรรณหน้าแล้งปีนี้ขอให้แฟนพี่จงสุขสม กับไอ้หนุ่มผู้ชายช้ำที่นี้ตรามตมก็จะไม่ว่าหัน จะขอต่อสู้ให้ชาวโลกรู้สมชายชะกันเสียไปแล้วผู้หมายมั่นคนอย่างพี่มันนั้นตามไม่มี
ขอบคุณครับครับอย่าไปใช้แรงงานเขาเยอะคืนนี้เขาต้องมีอะไรทำเยอะ
ขอบคุณครับ
ครับใช่ใช่ เดี๋ยวจะนอนสักตั้งแต่3 ทุ่ม